มาเลยครับเจ็ดสิบแก้วมา สวยสี่ร้อยยี่สิบ combo ที่สี่ไม่มีครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย บึมบัมซัมเบ้หน่อยดิเพื่อน บึมบัมซัมเบ้ ไม่มีครับท่านผู้ชม สามพันเจ็ดสุดท้ายแล้ว กำไรพันกว่าบาทอยู่เลยตอนนี้ทุกคน มาดิโบนัสสองตัว เรียบร้อยร้อยสี่สิบ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน อ่ะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตัวเกม โรม่า-เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกมของค่าย JILI นั่นเอง วันนี้นะผมเอาทุนมาที่ สามพันห้าสิบห้า บาทนะมาดูกันว่าจะทำกำไรได้กี่บาทกันนะครับวันนี้นะครับเกมนี้นะครับ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง บาทเอ้ยจุดสองสตางค์นะทุกคนอ่ะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อืม ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ปรับ bet เป็นที่สองร้อยสิบ บาทนะครับมาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่นะฮะ มา โอ้โหดอกนี้มาดีครับท่านผู้ชม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม โอ้โหสวย ถือว่าเปิดได้ดีครับผมหมุนแค่สองรอบเท่านั้น big win ไปเลยครับผม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผมถือว่าได้เร็วครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเสียคืนหรือเปล่าดอกนี้มาอีกแล้วเท่าไหร่ครับผม combo ที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท combo ที่สองไปเจ็ดสิบ เจ็ดเค อะไรครับเนี่ย โคตรจะปัง แต่ไม่รู้หลังๆจะพังหรือเปล่านะฮะ มาดิ บวกมาแล้ว ห้าพัน ทุกคน ตามจริงผมจะเลิกก็เลิกได้นะแต่คลิปมันจะสั้นไปนะท่านผู้ชม มา โอเค combo ที่หนึ่งไม่มีต่อนะฮะ วันนี้จะเข้า free spin หรือเปล่า มา เจ็ดสิบครับผม โอ้โหวายตั้งสามตัวเย็ดเค มา ดอกนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบครับผม เอาอีกดิสามร้อยห้าสิบทุกคนอางุ่นต่อครับผม ต่ออีกหรือเปล่าเพื่อนสวย combo ที่สี่ มาไหม ไม่มานะฮะไม่เป็นไรทุกคน มา reset ใหม่ครับผม combo ที่สองไปสวยหนึ่งร้อยสี่สิบทุกคน แก้วห้าแถวทุกคนมา ถือว่าบวกเรื่อยๆอยู่นะครับไม่มีขาดตอนนะครับผม โบนัสเกม สองตัวโอ้โหถ้วยเรียงกันอีกแล้วท่านผู้ชม มา อะไรกันครับเนี่ยมาดิ สวยอางุ่นต่อนะฮะมายังไง คอมโบที่สามไปเจ็ดสิบครับผมคอมโบที่สี่ท่านผู้ชม มาสองร้อยสิบบาท โอเค ฟรีสามเกมทุกคน โอ้โหสิงโตมาดิคอมโบที่หนึ่งสวยผ่านไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ด่าไปอีกครับผมสี่ร้อยยี่สิบมา โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม โอเคก็ถือว่าบวกสวยๆนะฮะ โอ้โหโลจัดไปเต็มแถว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับเพื่อนๆมาดิสามนาทีไปแล้วฮะ โอเค มา เอาหน่อยครับเพื่อน จัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม แก้มอีก เจ็ดสิบบาทนะฮะ ยาวๆไปทุกคน องุ่นมาดิ เช็ดแค่ดอกนี้คุ้ม คุ้มครับท่านผู้ชม โอเคสวย สัดไปคอมโบต่อเนื่องครับผม ยาวๆ มา สวยร้อยสี่สิบ เอาดาบมาอีกครับผม องุ่นสวย จบไปนะฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
มา
Let's break it down for a minute. I want the crown,
องุ่นเรียงกันครับผมสี่ร้อยยี่สิบท่านผู้ชม แม่ มาเลยครับเจ็ดสิบแก้วมา สวยสี่ร้อยยี่สิบคอมโบที่สี่ไม่มีครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย บึมบัมซอมบี้หน่อยดิเพื่อน บึมบัมซอมบี้ ไม่มีครับท่านผู้ชม สามพันเจ็ดสุดท้ายแล้ว กำไรพันกว่าบาทอยู่เลยตอนนี้ทุกคน มาดิโบนัสสองตัวเรียบร้อยร้อยสี่สิบ โอ้โหดอกนี้น่าจะได้เยอะ สามพันสามร้อยหกสิบ มา เรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับกำไร สี่พัน กว่าบาทเลยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปสวัสดีครับโอ้โห ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน